มาแล้วนะฮะสำหรับตัว Off-Road Series นะของค่าย ดับเบิลยู พี แอล นะโมเดลของเขาตัวนี้นะฮะดูโมเดลก่อน เขาเรียกว่า ดี หกสี่ นะเป็นรุ่น ดี หกสี่ นะทรง Toyota นะฮะ Rock Crawler สเกลหนึ่งต่อสิบหก นี่นะตัวนี้จะมีสองสีนะฮะสำหรับ Toyota สี่ประตูเนี่ย นะดูนี่ยังรอ มีแบตเตอรี่มาให้หนึ่งก้อนนะมีแบตเตอรี่มาให้หนึ่งก้อน เจ็ดจุดสี่ โวลต์ แล้วก็รีโมทของค่าย ดับเบิลยู พี แอล ก็จะเป็นลักษณะนี้ นี่นะครับ มาดูตัวรถกันก่อน ตัวรถเนี่ยมันก็จะมีบาร์มีอะไรมาให้นะฮะแล้วก็มือประตูเนี่ยมันจะมีแถมมาอยู่ในนี้ นะฮะกระจก นะฮะ อ่ายางปัดน้ำฝนนะฮะแล้วก็ ที่ชาร์จแบตเตอรี่นะแล้วก็สติกเกอร์นะครับจะอยู่ในนี้หมดเลย นะฮะมาดูตัวรถก่อนมาดูความสวยงามนะครับ ทำโครเมียมมันอย่างคมอ่ะนะครับตัวนี้ครับ บัตรนี้เปิดไม่ได้นะนำแบตเตอรี่ก็ใส่ใต้ท้องรถ นี่ ยางเป็นยางยางเป็นยางนะฮะแข็งอยู่ กดได้นี่ครับ นี่มาดูช่วงล่าง ช่วงล่างของคันนี้นะฮะแชสซีจะเป็นแชสซีเหล็กสวิตช์ปิดเปิดอยู่นี่นะฮะชุดเกียร์ของเขาอยู่นี่ แล้วก็เวลาเลี้ยวนะฮะตอนนี้เลี้ยว ระบบ servo นะเลี้ยวเลี้ยว servo ตัวนี้แล้วก็ แบตเตอรี่ของเขาจะอยู่นี่นะหมุน นะแล้วก็ดึงออกจะเสียบแบตเตอรี่อยู่นี่นะครับ นี่เนาะ โอเคให้ดูช่วงล่างเดี๋ยวดูข้างท้ายนิดนึง นี่เราติดสติกเกอร์เต็มๆนะจะหล่อหน่อย นี่นะครับสเกลเขาหนึ่งต่อสิบหก นี่ฮะ แต่งเพิ่มได้บางคนชอบโหลดสูงบางคนชอบโหลดเตี้ย ถ้าโหลดเตี้ยก็เท่ดีเนี่ย นะเอาไปโหลดเตี้ย นี่นะฮะออฟโรด ท่านใดสนใจก็ติดต่อสอบถามได้นะครับมีแบตเตอรี่มาให้ มีไฟด้วยนะฮะสำหรับตัวนี้ครับไฟเลี้ยว ไฟหน้า นะฮะ สวยงามตามท้องเรื่องนะฮะ นะ ปึ๊บ ท่านใดสนใจสามารถติดต่อสอบถามได้เลยนะฮะร้านอยู่แถวลาดกระบังนะฮะกทมนะฮะเน้นจัดส่งสินค้าทั่วประเทศนะครับทุกวัน ไปแล้วสวัสดีครับ